อยู่3ตัว
ยิงมันดิ
แล้วเวลาระเบิดหัว3ทิกแท็กโท ปุ่ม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 
ยิงถูก
เฮียช็อกไอ้สัตว์ช็อก
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะพามาป่วนข้างบ้านกันนะครับเพราะว่าเขาสร้างบ้านใกล้ๆบ้านผมกับจุดฟาร์มเลยกะว่าวันเลจะมาเล่นบ้านนี้เพื่อไล่
เปิดลงเครื่องบินแล้วนั่นน่ะ
เฮ้ยมันจะออกนะ
ที่ก่อนเลยที่ผมทำแบบนี้เนี่ยก็เพื่อให้ทีมผมได้ฟาร์มง่ายๆนะครับ
ลงนะ
ไอ้เหี้ยมีตัวอยู่บนรูฟสูงสุด
เอาเลย
กูตาย
มันออกมันออก
เอ้ยมันเอา
มันปิดลงเครื่องบินอยู่
เฮ้ยลมพัดลมพัด ไอ้เหี้ยเอ้ย
เออ
มันบินไปไหนวะ
อืม airdrop หรือเปล่า
มันบินมาทางโรงปูนนะ มีใครบินไปบ้านเราปะ เฮ้ย
<laughs> น้ำมันจะหมด
ใครยิงไอ้แจ้ยิงเหรอ
ผม
ไอ้เหี้ยแม็กหมด
แม่งไม่ไปลงบนรูปมันวะ
ลมพัดกูลงมาดิ
โดดว่าวไอ้สัส
มุมบักว่ะ
เจ๊
โอ้มุมมันบักมันก็ยิงเราไม่โดนเฮ้ย เฮ้ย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 ปืนขัดอีกแล้วไอ้เหี้ย
เหี้ยลมแม่งมิดไอ้สัตว์เอ้ย
ใช้เข็มก่อน เดี๋ยวไม่ได้ใช้
แจ้มาแล้วมาเชเต้อะขวามือ
หมดแป้ง
หวดแดนซ์
มีอีกด้วยวะ ขับเครื่องบินไปชนมันได้วะ
แจ้มีอีกอะดู
โอ้โห
ไอ้มึงใช่ไหมไอ้โล้นเนี่ยยืนอยู่
ไม่
ไม่ใช่เออกูเห็นนะเดี๋ยวกูเคาะให้
มัน
มีเปิดมาอีกเปิดประตูกำลังจะมา
โอเค
บ้านมันมีอะไรให้ปล้นไหม
เบียร์ระเบิดรถมันทิ้งไปแล้ว เนี่ยดูจอพี่
เห็นแล้ว
เออ
เฮียนัดเดียวอยู่อ่ะ
ลงไปไหนแล้วเนี่ย NE มิดไอ้เหี้ยยิงไม่โดน ไอ้ข้างบนโดดลงมา
ไอ้รถคันนั้นน่ะไม่พังเหรอ
ลูกสอง
ไม่พังไม่พัง
มันไม่พังไง
ยิงมึงละ
ตายจ้ะ
มีตัวผู้หญิงอีกซ้าย
เอดีโฟอยู่ไหนวะ
ซ้ายกูอะ
84อยู่ในบุ๋งอ่ะเปิดขึ้นไปชั้นบนอ่ะ
บูมมะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
บนสุดมีแจ้
บุ๋งแอนเอที84
บนปล่องนะบนปล่องมีระวัง ไม่ต้องวัดไม่ต้องวัดพี่กดนะ
แอบละ
เฮีย ลูกมันไปถึงช้านี่ว่ะ
ไปพี่ตั้มขับไปส่งเลยพี่ขับเป็นไหม
เฮ้ยกระสุนหมดว่ะพี่ไอเต้ยเอากระสุน M16 หรือปืนเคาะไกลๆมาให้หน่อยดิ มีใครกระสุนให้กูได้ไหมกูหมดแล้ว
ดี
โอ้โหกระตุกกระตุก
เฮ้ยตังใครวะเนี่ยไอ้เหี้ย 20,000
เดี๋ยวกูไปปล้นเขามา
30,000 40,000 50,000โอ้เกือบแสนเลยเนี่ย
แต่กูไปเอากระสุนกันแจ้ไอ้เหี้ย
ก็ปาร์ตี้แพ็คไง
เอาลูกสกามาให้ผมเพิ่มละ เฮ้ย
เหลี่ยมอร่อย ปักไว้
เฮ้ยบัตรฟ้าใครอะไปขโมยใครมาวะเนี่ย
เขาเป็นเลดบ้านเขามา ไอ้เหี้ยมึงฟังบ้างไหมเนี่ย
อ้าวทำไมพี่ไม่เอาไปกดวะ พี่วิน ฟ้าบัตรดำเนี่ย
ไม่ก็ รีบ
จี้มันขึ้นแล้วเอ้าพี่ไปแล้วเหรอ
รีบเอาของมา
อุ้ยเฮียเลือดแตกเลือดแตก โอ้โหเลือดแตกเลือดแตก เพราะผู้ชายดีๆมันมีแต่ใน นิยาย
กูขับกันมารับ
แล้วผู้ชาย
ก่อน
เฮ้ย
บ้านมันนอนเข้าไปได้นี่แจ้มันยังไม่อัพขั้นสามอ่ะ
ไหนนะครับนั่นไหน
ฝั่งซ้ายอ่ะฝั่งกูอ่ะ คานไปดิ
มันเป็นประตูเหรอ
ไม่มันเป็นรูปกระโดดออกแต่ว่ามันเป็นแบบฟาวที่แบบว่าขั้นสองอ่ะ ที่มันมีรูข้างล่างอ่ะ
อ๋อ
นี่ไงนี่ไง
เฮ้แทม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 แไอ้เหี้ยกูขานเข้ามาได้จริงมันอยู่ในบ้านมันยิงกัน 3 ตัวอยู่กัน3ตัว
เอาเข้าไปแล้วเหรอ
ยิงมันดิ
แล้วเวลาระเบิดหัว3
ยืนเรียงกัน3ตัวแบบนี้กูยิงทิ้งแม่งแบบ
ทิกแท็กโท ปุ่ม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 
ยิงถูก
เฮียช็อกไอ้สัตว์ช็อก
ลืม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 
เดี๋ยวนะที่เธอถูก
หันเอาสไนซูมมาเห็นพอดีอ่ะ
เรื่องเฮียเฮีย
วิลังเต็มเลยไปเก็บไปอาบ้านเราได้แล้วเนี่ย วิกล้องน็อตตะปู
ต้องการปืนกลต้องการปืนกล
มันไม่ถือปืนกันสักอันเลยวะ เฮ้ยแบกแบกเป็ดแบก
เอ้ย
ขึ้นมาแล้ว
ตายตาย
อุ้ยหัวระเบิด
เฮ้ยลูกหมดโอ้โหสัตว์เอ้ยเข้าหัวเลยเมื่อกี้นี้ มาเชตุย
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
ดูโผล่ขึ้นมาดิ เจอละเจอละ
มันโผล่ยันข้อเท้าอ่ะ
มันอยากเอาชนะ อุ้ยเฮียรอบนี้มันกระสุนอะไรเนี่ยทำไมมันยิงกูเจ็บหลายจุดจังวะ4 นัดเลยมั้งเนี่ยมันยิงเข้าหัวผมแต่หัวผมไม่เป็นไรอ่ะ น่าจะไม่ยากอ่ะ
เงินสดจะหมดแล้วว่ะ
ไปหาของขาย
มีของเซลล์อยู่นิดหน่อย
สาย2
ขอหัวบ้านไว้ได้ไหมสาธุ99
จดฝั่งที่เป็ดลงเมื่อกี้
โอเคเห็นละ ตายตาย ตาย
เฮียแม่งมองกลัว
ไม่แต่มันมีหลายกล่องนะพี่
เมื่อผมดูหมดแล้วสักปืนที่พร้อมเล่นอ่ะมันมีแค่3กระบอกที่เป็นสกา DMR แล้วก็ปืนที่ไม่พร้อมเล่นอ่ะประมาณ5กระบอก แต่แม็กกับกระสุนไปไหนหมดป่ะ เดี๋ยวนะเช็คอยู่ อ๋อวินน่าจะจัดใส่ปืนละเจออีกกล่องหนึ่งอยู่ข้างใน นี่ DMR พร้อมเล่นประมาณ20กระบอก
เฮ้ยมันไถ ตายตาย เชี่ยตกใจหมด ปืนมันขาดมั้งน่ะ โหหนักหนัก
ระวังระเบิดนะทางนั้นผมไม่ได้เคลียร์นะที่รถไปกันอะ
ไอ้เหี้ยนี่มันยืนอ้อนว่ะไอ้เหี้ย
เจเบ้
โอเคเตอร์อยู่เตอร์อยู่
อ้าว
โอเคโอเคเพราะว่าผมมาสะพาน40
เขาจอดรับพลทหารทีละจุดอยู่แล้วพี่
จอดรับนี่แหละอันตราย
ปับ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 
ไปเลยไปเลย
ไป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 
ตกไปช่างแม่ง ไม่เล่นทางไหนนะ บ้านมันอะ
ซ้ายทางนี้ไปดักยิงเมื่อวาน
ABC อ่ะ
ไม่เล่น NPC แต่ต้องมีตัวไปเล่น NPC บ้านอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวเล่นให้เดี๋ยวเล่นให้
พี่หมอดักอยู่ตรงไหนนะ
ฮะ
ตรงนี้ลงดิ
สะพานเหลือง40
เอาอย่างสิบิ
ผมมาจากสะพาน40
โอเค ปิดตัวปิดตัว
แบตอยู่ในกล่องอะ
ไอสัตว์ไม่เห็นบ้านแล้วไอ้เหี้ยฝนตกหนัก
ดีแล้วดีแล้วไม่เห็นบ้านเราเราก็จะวิ่งเข้าถึงบ้านมันได้ง่ายพี่
จังหวะนี้แหละ
มันมองไม่เห็นเราหรอกอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ย
คือใช่ใช่ตอนนี้มันมองไม่เห็นเราเราวิ่งโถเข้าไปได้
ไกลจัดเลยบ้านมันอยู่ไกลอยู่โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นกำแพงไททันแล้วไอ้สัตว์
ไม่แต่บนรูปจะเห็นเราช้าจัดเลยนะเราจะวิ่งไปถึงใกล้อยู่
แม่ง แบบหมอกจัดเลยไอ้เหี้ย
นี่มันต้องมาวิ่งลายนี้เนี่ยลายนี้จะค้ำต้นไม้ได้ด้วยเมื่อวานมันมาเล่นอยู่
แล้วบ้านมีระเบิดวางปะวะ
แล้วระเบิดอยู่ชั้นไหนอะเยอะเลย
เฮ้ยใครตัดไม้อยู่อ่ะ
เฮ้ยใครตัดต้นไม้มีคนตัดต้นไม้
เฮ้ย ไปมันตัดพุ่มอยู่ กูโถมกูโถมกูโถม
จากนอกบ้านดิมีที่โฟว่ะ
น่าจะโดนระเบิดว่ะ
44
เฮ้ยต้องเอาทีมาซ้ำกูเนี่ยไม้มันขั้นไม้เองอ่ะ
โอ้ย
โอ้โหเจอไกล
กำแพงแรกระเบิดแล้ว
ไม่
ขั้นในมันเป็นอะไรไม่รู้เดี๋ยวเข้าไปดูกันพี่เป็ดรอมาชิดกำแพงไม้ได้พี่เป็ดมาชิดกำแพงไม้
ไอ้ขึ้นแล้วมันลุกขึ้นแล้วมันลุกขึ้นแล้ว ลุกสุดลุกสุด
เป็นขั้นห้าว่ะพี่เป็ดต้องมาสลับไอ้นี่
ไม่เห็นวะ
แล้วกระเป๋าโยนแล้ว
อ่ะถือนี้ไว้ถือนี้ไว้ถือไปนี้ไว้
ถือแล้ว
โหฝนตกแรงแรงไอ้เหี้ย
ลุกบรรลุบรรลุบรรลุ
ไม่โดนไม่โดน
ระเบิดประตูแล้วกัน โอเคพี่
หรือว่าไม่ต้อง
เอาก่อนนี่แหละ
โอเค
เมื่อกี้มีใครถือ TNT มาอีกปะพี่เป็ดเอา TNT นั้นมา แล้วเราไปสลับ TNT มา
เต้ยมาแล้วเต้ยเอาทีมาให้แล้ว
ยังไม่วายเหรอ
วางเซตสองกำแพง
มาแล้ว
เอ้ยเอ้ยมันมีคนอยู่บ้านฟาร์ม
แล้ว ยิงดิ
นี่ฮะ
เอ้ยหมู่บ้านเนี่ยหมู่บ้านข้างๆไม่เห็นตัวแต่ยินเสียง
ยิงดิ ได้เถินอยู่ไหมเต้ย
เปิดประตูอ่ะ
นิ่งไว้นิ่งไว้โอเคนิ่งไว้นิ่งไว้
อุ้ยผมตายผมตายผมตาย
ในเป็นยังไงอะ
เรามองเหี้ยอะไรไม่เห็นเลยสัตว์
ในเป็นยังไงอะ
ลองจุดอันนี้ดูก่อน
อะไรไหม
เข้าได้มีที่แอบมี RPG ไหมเรามี RPG ไหมพี่พีชที่ RPG มาพี่
เอ้ย
มีโอเค
ขวา RPG
มันขึ้นหลังบ้านมันขึ้นไอ หลังคาบ้านแล้วนะตรงตัวที่ผมอะ
เฮ้ยข้างบนมีโอ้ย
โอ้ย
มันเป็นประตูกูจะเจาะเข้าไปทางข้างตรงกลางเลยเจาะรูอะ
ผมอ้อมให้ผมอ้อมให้
พื้นที่เล่นเราจะเป็นรูอันเดียว
ไม่ขึ้นแล้วว่ะเหี้ยกูยิงล่อนะผมยิงล่อนะ
ยิงหมุนไม่นะ เอามาแค่สองกระเป๋า
หน้ารูยังไม่เห็นคนนะ
บน ไอ้ข้างบนนี่ยิงตายไปยังไงข้างบนอ่ะ
บนปล่องมีสองตัวไม่บนปล่องมีสองตัว
ไอ้เหี้ยบุ๋งยังไม่ตาย
บอกผมไม่เจอเตียงว่ะ
เอามาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นระวังระวัง
เตียงไม่อยู่ในบ้านเหรอ
ทีเนี่ย
ปล่องขึ้นนะ
พี่ถือนี่ไว้RPG มา
ตายตายตาย
สวยสวย
ป่องตายแล้ว
เฮ้ยปืนกูหายไปแล้วอ่ะ
ตัวไหนตายเตอร์
ปืนมันแตกแล้วทั้งนั้นอ่ะ
โอนมาเอาปืน
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยพี่ในรูมี ในรูตาย
เอาละ
ซ่อนไว้ก่อนแล้วกัน
กำแพงแตกอีกอันนึง
ปล่องมีสองตัว
กูใส่ RPG แป๊บนึง เดี๋ยวเขาได้อีกชั้นนึง
กูมือสั่นเลย
ป่องตายป่องตาย
สวยสวยสวย
มีสองตัวมีสองตัวมีล้นอีกตัวนึง
เฮ้ยอันนี้ไม่ได้ป่ะต้องเปลี่ยนสลับ
พี่เป็ดไปข้างในดิพี่เป็ดไปข้างในดิมันมีปืนอยู่ข้างในอะพี่น่าจะยิง
เดี๋ยวเอาไปสลับ
เก็บแล้วเก็บแล้ว
ยังไม่ระเบิด
แปดที
หมดยิงเลย
อุ้ย มันอาจกลัว
ที่ไหนวะ
โอ้มันไม่โผล่เลยว่ะมันรอเลยอะ
รอเพื่อนเกิดไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันยิง RPG อะไร
มันสนใจผมอยู่มันสนใจผมอยู่
สวยพี่
สวย
บุ๋ง
ยอดยอด
เหี้ยไม่โดนอีกแม่งเลย
ไอ้ กูเข้าได้ปะ
ตายอีก
สวย
กูเข้านะ
เอ้ยโอ้โหตกใจอ้น
ตายสองเข้าเลย
ขออีกหนึ่งนะพี่
TNT ยังไม่ได้ระเบิดไปแต่มันกำลังจะไอ้นี่
ข้างบนบนหลังมึงหลังมึงอะอยู่หลังมึงอะ
อ๋อไม่ได้เออ
ไอ้ชั้นรูปที่มันเดินขึ้นได้อะมันยิงตีนกูอะ
ต่อยแล้วแตกอ่ะอินไม่เสียนะ
จุดแล้วจุดแล้วจุดแล้ว
ไป
แต่เราตาย
สวยสวย เอ้าประตูไม่แตกแปะบานผิดเหรอวะ
มันสองชั้นสองชั้นมันมีสองชั้นเนี่ย
มันแปะอะไรวะ
เอ้าทำไมมันแตกไอ้นี้เดียววะ
ปล่องขึ้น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 
ข้างบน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 
เหี้ยข้างบนอีก
บุ๋งบุ๋งบุ๋ง
กูเจ็บกูเจ็บ
<laughs>
อ้นต้องมาเล่นฝั่งผมอ้น
แล้วมันเหลือ8ละ
ไม่ทำพี่เหรอได้
ไม่ทำไม TNT มันแตกอันเดียววะจุดอันเดียวแตกอันเดียว
ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยมันสองชั้นมึงเห็นไหมเนี่ยประตูบนกับประตูล่างเนี่ย
ไม่ประตูล่างมันคือนี่ ประตูล่างมันคือประตูเล็ก
โอ้ยเหี้ย ยิงไม่ตายวะ
ซึ่งไอประตูนั้นไม่จำเป็นต้องแปะ
เอาทีนทิ้งไหมเอาทีนทิ้งไหม
พี่เอามาแล้วลูกหนึ่ง
ต้องการแค่ลูกเดียวต้องการแค่ลูกเดียว ขึ้นขึ้นขึ้นจะขึ้น
อืมอะไรของกู
เจ็บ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 ตัวขึ้นบุ่งเจ็บสวย
ตายตาย
อืม
ตายตัวหนึ่งตายตัวหนึ่งมีอีก
บุ๋งเยอะเหรอไอ้หนุ่ม เหี้ย
ทางซ้ายขึ้น สวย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 แตก
โอ้
อะไรไม่อะไรไม่อะไร
เข้าใกล้มาชิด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 
หักอะ เจ็บหนักจัดไม่มีเข็ม
โอ้ยเหยียบระเบิดอีก
ผมไม่เห็นนะพี่หมอ
ผมเห็นแพมแพมว่ะ
เอาไปแตกรู
สวย
เอ้ยเปิด
อื่นอีก
อ๋อขึ้นมา
ยิงได้อยู่ยิงได้อยู่แต่เราก่อน
โยนระเบิดมาปะ
อุ้ยไม่ตายไงวะ
ระเบิดมาอีกแล้ว
แม่งหย่อนเว้ยหย่อนหย่อน
ยิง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 แตกหมดแล้ว
บอกพี่บอกอะไรพี่
เฮ้ยมันโดดลงมาข้างหน้าเลย
พี่เป็ดพี่เป็ดเข้าไปเข้าไปชาร์จ
ที่พื้นที่พื้น
โอเค
เฮ้ยเฮียลูก
กระสุนหมด
ตายตัวหนึ่งตายตัวหนึ่ง
โอ้ผมเจ็บ
ข้างบนโคตรเจ็บ
ข้างบนตายหนึ่ง
ผมหักผมหัก
น่าจะหมอบอยู่
มีบุ่งมาปะเฮ้ยเฮ้ยนายอยู่หน้าประตูเลย ตาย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  พี่เป็ดเข้าไปเข้าไปเข้าไปแล้วเล่นขวาให้ด้วย พี่เป็ดกระโดดเดี๋ยวผมตอด ตายตายตาย
เข้ามาแล้ว
ทีนทีเหลือลูกเดียวอ่ะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกลับระเบิด
เอาอยู่ไหนวะ
เป่าหายไปแล้ว
นี่มึงดูนี่มึงเห็นไหมเนี่ย
เฮ้ยใจมันอยู่ข้างหลังตาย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 
ห้าลูก
ทำไมกูเห็นลูกเดียวอ่ะ
แป๊บนึง มันต้องเดินเข้าไปข้างในไอ้เหี้ย
นั่นไงทางซ้ายมึงอีกลูกนึงอ่ะมึงหยิบทางซ้ายดิ
บนขึ้นนะมาเชเต้ขึ้นนะ
แป๊บ
โอ้ยเหี้ยเอ้ยเอ้ย
อย่างงี้เหรอวะเฮีย
มาเล่นซ้ายอย่างเดียวเลยมาเล่นซ้ายอย่างเดียวเลย ตายตัวนึง
เหลือมาเชเต้
เอ้ยพี่พีทพี่พีทวิ่งมานี่หน่อยพี่พีทมาสตบผมหน่อยพี่
ผมเอากระสุนปืนออกไปไว้ข้างนอกนะ
ขึ้นนี่จ้ะ ตายตัวนึง
ไหน
ผมต่อยให้ผมต่อยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ไม่มันเป็นรูพี่
ตายตายตาย
ที่จุด
ตัวที่ขึ้นไปข้างบนตายตัวนึงนะ
โอ้ย
ไอ้โลนมีโลนขึ้นไป
รู้
ตาย
ตายตัวนึง
เอ้ยไม่มีที่จุดเหลือเลยวะ
เดี๋ยวคาบให้เดี๋ยวคาบให้นั่งงาน
ตายตัวนึง
ตรงนี้น่าจะมีที่จุดอยู่กูจุดคาบให้หน่อยเฮียไม่มีมีดเหรอ
ตายตัวนึง
ไม้ปั่นจุดไฟ
เดี๋ยวคาบให้เดี๋ยวคาบให้
ข้างบนตายหมด
ตายไอ้สัตว์
แล้วมันไม่ระเบิดโอ้ยมันระเบิดทีละอันว่ะไอ้เหี้ยตรงเนี้ย
เออก็ถึงได้บอกไงมันระเบิดทีอันสวย
ตาย
กูเลยงงว่าทำไม
สองตัว
ข้างบนตาย
ชั้นห้า
ไม่มันมีข้างล่างด้วยใช่ใช่ข้างล่างเห็นแล้วแต่มันมีข้างบน
สองตัวเมื่อกี้
เจออีกตัวนึงเฮ้ยมันยิงเอาไปจีใส่ตัวเองตาย เฮ้ยสายมีสายมี หน้ามันใกล้
เอ้าไอ้เหี้ยตัวมันยังไม่เห็นเลยสัตว์ยิงกูแล้ว
มันนอนอยู่
ไอ้เหี้ยแอบแฝง
ชุดส้ม เออที่แรกกูเห็นไอ้ชุดส้มนะไอ้เหี้ย
ตายหนึ่งตายหนึ่งเอ้ยตายอีกสอง
สวยสวย
ว่ากับมันยิงกูได้ไงวะเพราะมันหลบเข้าไปแล้ว
เหี้ยจะตายวะ เข็มปะ
อ๋อที่ไหนได้ไอ้เหี้ยนี่
ไม่มีเลยพี่
โอเคโอเคไม่เป็นไร
นอนอยู่ไอ้สัตว์
ถ้ามึงดูชื่อมันนะชื่อมันชื่อแอบแฝงไอ้เหี้ยยิงมึง
มึงอะ เหี้ย
ไอ้สัตว์
เดี๋ยวผมฉีกซ้ายให้ฉีกซ้ายให้
ตาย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 ตัวหนึ่งข้างบนตาย
บนขึ้น
มันไปขวามันไปขวา
สายเข้าสายเข้า
มันไปซ้ายมันไปซ้าย
ไม่รู้ไม่เคยเป็น
สายอีกแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้
ต้องไปหยิบปืนก่อน
คิดว่าน่าจะได้
เฮ้ยไอ้หัวโล้นไอ้หัวโล้นไม่ผ่านกูแล้ว
อาเคยไม่ได้อะ
ตายตายสายตาย
ไปยิงมาจากไหนวะ
โอ้ยกูตายว่ะ
ยิงจากข้างบนพี่
อ๋อ
ข้างบนไอ้บาเลตตายโอ้ยกูโดนเกินยิงเดี๋ยวเข้าไปเล่นข้างในฮะ เออเข้าได้อีกชั้นหนึ่งอ่ะแล้วชั้นนั้นอ่ะ
มาเต้ตัวเอ้ยมี ตัว
เฮ้ยมันเปิดประตูโอ้ยไอ้
ขโมยตายขโมยตายขโมยตาย
ได้ลบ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 
เหี้ย ไม่ทัน นี่
แตกแตกแตกเอาแล้วที่เหลือเอาไปเอาของไข่มาไปเอาของไข่มามึงไปเอาของไข่มา
เปิดได้เว้ยเหี้ยไม่มีล็อก เปิดได้เหี้ยตัวหนึ่ง สายสายสายมันเปิดสายอ้นอย่าให้มันใส่ล็อกนะ ยังไงสายเปิดอ่ะ
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
โอ้ยไม่ตายไอ้เหี้ย
ตาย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 
สวยพี่พีสวยสวยสวยรีมูฟรีมูฟ
ไม่มีอันไหนไม่มีบ้าง
โอเค
เปิดไปเรื่อยๆเปิดไปเรื่อย
ไอ้บนขึ้นบุ๋งขึ้นบุ๋งขึ้นบุ๋งขึ้น
อุ้ยโอ้โหไอ้
ต้องอันนี้ว่ะต้องอันนี้ต้องหลังแจ้แล้วต้องหลังแจ้
เหี้ย
อ่า
ผมว่าต้องหลังแจ้
พี่หมอไปโดนบุกทุกเลนเลยอะ
กลายเป็นกู ไอ้เหี้ย
TNT มันระเบิดข้างในอ่ะ
โอ้ยโดนบุ๋ง
ข้างบนมันจะร่วงเลยปะ
ไอ้รูรูรูโดนยึดแล้ว
ตายตาย
เข้าไปมันเซิร์ฟ
เฮ้ย มีระเบิดตรงนี้ด้วยเหรอ ใครวะหัว
มันจะได้เข้าไปไข่ทีเดียว
ซ้ายหรือขวานะเต้
มันอยู่ตรงไหนนะ
ไม่รู้ว่ามันเหยียบหญ้าอยู่ข้างหน้าเลยอ่ะ
อยู่ในรูแตกกันแหละ อยู่หลังเราเนี่ยแหละทั้งนั้น
อยู่ไหนอะ
เฮ้ยเปิดประตู
อยู่หน้าเรา
ไปข้างบนข้างบน
ระวังมันเนียนนะ
เชี่ยไม่ทัน
เจอเจอเจอ
มันอ้อมออกหลังบ้าน
ตาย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 
แต่มีตัวอ้อมไปให้ล้นระวัง
หยิบปืนออกไปข้างนอกด้วยหยิบ
ทางขวายังเปิดได้อยู่นะ
ผมปืนออกไปข้างนอกกันนะ เอาบิโอไปข้างนอกหน่อยปืนเราจะหมดแล้ว
เฮ้ยโอ้โห เราช่องไปไม่ได้เฮียแม่งค้างอยู่ในรูอยู่ในรู
เข้ามาเลยเข้ามาเลยกูค้ำให้ได้ละ
โอ้ยเหี้ยต้องโดนเตะออก
ระวังดูซ้ายอย่างเดียวระวังดูซ้าย
แตกแตกแตกเอ้ยบันไดอยู่นี่เฮียมันเปิดมากูเห็นบันไดทางกูทางกู บันไดขึ้นชั้นสอง เฮ้ยมึงจะยืนอย่างนี้ดิเข้ามุมขวามาเข้ามุมขวาสุด เฮ้ย ตาย
รู้เลย
ลุบลุบเอ้ยรีมูฟ
เฮ้ยมันเปิดไปได้นี่
บนขึ้นบนสุดสุดขึ้นบนสุดขึ้นมาเชเต้
ล็อกดิ
ล็อก ตาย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 ได้ประตูได้ธงได้ธง
เฮ้ย เหี้ยมันเปิดเหี้ยอะไรวะเต็มไปหมดเลย
มันลงมาได้หมดเลยอ่ะโล
มาเชเตอร์ยังไม่ตายมาเชเตอร์ยังไม่ตาย
กูยึดธง
ล็อกไว้เพื่อนก่อนพี่เพชร
ไอ้กูจะปิดประตู
เฮ้ยโอ้โหแม่ง
มันต้องเข้ามาเนี่ยกูจะปิดมันจะได้ปิดประตูเนี่ย จะไข
ตาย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 มาเชเต้
เอ๊ะ
เฮ้ยบันไดเป็นไม้ด้วยไอ้เหี้ย
ห้องทองแตกหนึ่ง
ผมตาย
แตกสองแตกสอง
ตัวนั้นแหละตัวนั้นแหละ
เสิร์ฟไม่ได้อะ
มันไม่ได้ยังไม่ได้กดไอ้นี่นะรีเฮ้ยเฮ้ย
นี่ขึ้นมาเล่นข้างในได้
มันอยู่ในบ้านเหรอไม่โผล่
เฮ้ยมันโดดลงไปมีตัวโดด ไป
โอ้กูตายเต้ยมันเปิดประตูมามันเจ็บมันเจ็บขามันหัก ตาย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 มามาลิ
มันเปิดแล้วมันเปิดแล้วมึงรอยิงดิ
มุมมึงยืนไม่ได้มึงต้องมายืนสายสุดมึง
เดี๋ยวกูมอบ
มาไม่ได้
เดี๋ยวล็อกเดียว
เฮ้ยมันเปิด
เฮ้ยเปิดแล้ว
เฮ้ยเข้าไป
ตาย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 
ตายตัวเข้ามาตาย
บนสุดมีนะบนสุดมีบนสุดมีลูกสูง
แล้ว
กูทุบเตียงกูทุบเตียงเราไปเราไปเราไประวังมันมีระเบิด กูจะได้ตายคนเดียวเราไป
โอ้โหอะไรวะ
เตียงยกทำลายสองเตียง
เฮ้ยไอ้ตรงนี้ยิงได้ไอ้แจ้หมอบมานี่หมอบมานี่มึงยิงมานี่กูเจ็บ
ตรงไหน
นี่มึงเปิดมึงเนี่ยมึงเปิดประตูเนี่ยประตูเนี่ย แล้วมึงก็จะเห็นเลย
ทางเข้าของโดน
โอเคพี่
มันโถมมันโถม
ตาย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 
โอเคโอเค
เอาละ
มีอะไรอยู่
ตายตัวนึง ได้เตียงได้เตียงได้เตียงมันเปิดประตูทางซ้าย เอ้ยเอ้ยกูมี โอ้จะตายว่ะ
เป็ดขึ้นไปพี่เป็ดตัวเดียว
ได้เลยตายอ่ะ
ล็อกสองล็อก
น่าจะมีตัวเติมนะ
ตามเลยวะ
อัดคลิปไว้ด้วยนะมึง
ตามเอาฆ่ามันไอ้เหี้ย
อันหนึ่งตายสอง
ไอ้ตีขาโผล่
ตายสาม
ดิกดิกอยู่ได้
สวย
แต่ว่าพี่ตีแย่มาก
ฟังนี้ฟังนี้ฟังนี้
สองดากเนี่ย
จริง
เขามีมุม
ไม่ได้
มีรูเลย
มุกออนไม่ได้
มันได้สองทาง
เข้าได้แม่งกดเป็น100 ทีแม่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยพี่เป็ด
เฮ้ย
แล้วจังหวะไอ้นั่นมันไอ้เนี่ยพอดีอะหายไปพอดีอะ เมื่อกี้มันออกมาจากรูนั้นแหละรูที่พี่เป็ดอยู่อะ
ล็อกสองล็อกสองล็อก เดี๋ยวล็อกเดียว ออกแล้วออกแล้วพี่เป็ด
เฮ้ยพี่เป็ดโอ้โหกูยิงหัวพี่เป็ดอีกแล้วไอ้เหี้ย
บอกเลยยืนด้วยกันนะกูไม่ไปหรอกให้ยิงเลยใครอยากยิงก็ยิงไอ้เหี้ย
แต่ผมเตะ เอาพี่เป็นไปเข้าห้องน้ำปะเฮ้ยเต้ยเปิดประตูหลังตรงหลังมีเตียง
ยังไม่เข้าห้องน้ำบอกดูจอด้วย
มันตกใจเว้ยเมื่อกี้นี้
ผมเป็นพิษ
ล็อกหนึ่ง
ไอ้มันจอแล้ว วัดใจดิต้องวัดใจแล้วนุ่ม ต้องวัดใจแล้วนุ่ม
หมด
ทุบเตียงเตะบอล
เลยเมื่อกี้
หลังรถเหรอ อาทิตย์
ไม่เฮ้ยมันวิ่งเข้าบ้านมา ชุดเต็มข้างหลังบ้าน หาอยู่
ทาง NPC ใช่ปะ
เข้าไปในบ้านแล้วนะพี่พีทระวังเจอมันเข้าจากหลังบ้านไป
ผมไม่เห็นนะ
ได้เปิดประตูเหรอ
ไม่ได้เปิดไม่มีใครเปิดมันตัวท้าย
โอ้ตายทงดูธง
มันลูกสำคัญไอ้เหี้ย
ไม่เจ็บธงแล้ว
ได้ไหมมันได้ธงไปไหม
น่าจะได้แล้ว
ไม่เป็นไร
ยัง
เทคไม่ได้
ถ้าไม่อันนี้ก็เอาแค่ของมันไปก็ได้ไอ้เหี้ย
เจ็บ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 ตาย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 
โอเค
ไอตัวธงตายแล้ว
ล็อกปลดล็อกปลดล็อกปลดล็อก
เอาดิพี่
เรารีมูฟแล้วรีมูฟแล้ว
ไอ้เหี้ยยิงไปนิดเดียว
ธงต้องกลับไปเทคใหม่ปะ
ไม่มันไม่ได้ดูธงมันไม่ได้ดูธง
โอเคพี่ใช่
ยึดอยู่40 วิ
พี่พีทเอาของไข่มาแล้วกัน
พี่เอาของไข่มาเลย
ไอ้ใจตายเฮ้ย
What
เอาตายได้ไงอ่ะ
กูโดนใครยิงอ่ะ
ข้างบนข้างบนอยู่ข้างบนปะ
เฮ้ยบนหัวมึงอ่ะเหี้ยใคร
เอาไอ้แจ้ไอ้เหี้ย
โอ้
แจ้อะไรไม่ใช่
แจ้ลงกูแจ้ตายแล้วไอ้เหี้ย
ของไข่เต้ยมันหาไม่เจอแล้ววะ
มีบ้องอ่ะมีจีอยู่ข้างบนอีกนะ
มันไม่มีแล้ว
ข้างบนข้างบนหัวบนหัวระวัง
มีใครเปิดประตูปะเมื่อกี้นี้
มีใต้ตีนแจ้อยู่ในรูอยู่ในรู
ผมไม่ลงไปนะพี่ต้องเล่นกันเองนะ ไอ้อ้นสายมือมึงใช่คนปะ หันซ้ายดิตรงกำแพงอะ
ระวังรูบนหัวพีท
กำแพงชิด มีปะ
เฮ้ย
โยนระเบิดโยนระเบิด เดี๋ยวกูลงไปเอง
ชีวิตของไข่อยู่ไหนพี่
ของติดตัวผม
ไอ้ตัวนี้มันเกิดไหนของมันวะ
เอาปืนไปอ่ะ
เดี๋ยวไม่เป็นไร ไม่ได้ยิงอยู่แล้วเหี้ยตายอย่างเดียวเฮ้ยเหี้ยใครยิงวะ
ผม เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยกูโดนฟันจะตายไอ้เหี้ย
เฮ้ยขึ้นไปยิงขึ้นไปยิงมันขึ้นไปยิงมันดิ
โอ้โหจนมุมมีดโคตรเหี้ย โอ้โหดีนะกูได้เกาะพวกมันมา
พี่ยังวิ่งอยู่แถวเดิมเหรอโหยังเบลอยู่นี่หว่า
ล็อกเดียว
คือบ้านมันงง หาทางขึ้นไม่เจอแล้วนะ
ของเราพี่หมอ อามัน ผมหมอบให้นี่เออเหี้ยตายที มีอีกไหม
หมด
มันมีบอกว่าลายมันอะ
เฮ้ยหลังรถหลังรถหลังรถยิงมา
หลังรถเราอะนะ
ใช่ใช่ฟังหลังรถยิงมาเห็นแล้วเห็นแล้วจะอยู่หลังรถเลยเออ เดี๋ยวตัดให้ตัดให้ น่าเห็นนะ
ไหนแล้ววะ
ผมหาย
เวลาอย่างนี้ทำไมต้องเป็นกู
ไม่เชื่อมันอยู่ไรพุ่มเดี๋ยวผมอ้อมให้
2 นาทียี่
ตาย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 
มันหนัง
มีอีกมีอีกมีอีก โอเคโอเค ตายตายมาบริ ไอ้นี่ชุดเต็มเลยนะ
ชุดกูแหละ